ผมคิดว่ายังไม่มีใครครับที่แบบกวนเท่าผมนะยังไม่มีครับ ผมว่าผมเบอร์หนึ่งนะครับ กวนตีนสุดแล้วครับผมว่า ไอ้เหี้ยมึงเล่นกวนตีนยังวะถ้ามึงเล่นแถวบ้านกูนะมึงโดนตีนกูแน่ เขาก็บอกว่าผมอะทำให้พรชัยเข้าแก้วอะ ร้องได้คนแรกเลย พี่ปุ้ยพรชัยครับแกไม่เคยร้องเลยนะครับตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ผมป.5 ป.6 เริ่มเล่นตะกร้อนะครับก็ประมาณป.3 ครับก็ตอนนั้นก็จะไปเล่นฟุตบอลครับทีนี้ก็โดนรุ่นพี่นะครับไล่ออกมานะครับไล่ออกมาแล้วก็มาเขาให้ไล่ไปเล่นที่อื่นนะครับไม่ให้เล่นเพราะว่ามันตัวเล็กครับพอเป็นเด็กนะครับก็โกรธอยู่นะครับโกรธมากเลยครับเพราะว่าผมชอบฟุตบอลก็คืออยากเล่นฟุตบอลนี้ที่จริงอะตัวเล็กมันก็สามารถเล่นได้ใช่ไหมครับไม่รู้ครับก็โกรธครับโกรธมากครับตั้งแต่วันนั้นมาบอลผมไม่เล่นละตั้งแต่วันนั้นก็เลยหันมาดูพี่เขาเล่นตะกร้อก็เลยชอบครับ ตะกร้อผมว่ามัน ผมชอบลีลามันครับการกระโดดฟาดอย่างเงี้ยครับผมชอบมากเลย เพราะว่าดูรุ่นพี่เขาแข่งด้วยครับแต่ก่อนก็ถ้าผมดูก็มีพี่โจ้ครับสืบศักดิ์ต้นสมพรครับแล้วก็พี่ปุ้ยครับพรชัยข้าวแก้วแล้วก็พี่โหน่งครับสิงหาสมสกุลครับได้มาเล่น จริงจังก็ประมาณป.5 ป.6 ครับก็ไปแข่ง ในนามโรงเรียนบ้างก็แพ้บ้างครับเพราะว่าเรายังสู้เขาไม่ได้ครับเพราะว่ายังเป็นแบบยังไม่มีแบบทักษะหรือว่าการซ้อมที่จริงจังพูดง่ายๆก็มาเจอกันแบบเด็กบ้านนอกนะครับ ก็แต่ก่อนผมก็เรียนกับร้อยตำรวจโทกิตภูมินนทโคตรตอนนี้ก็ติดทีมชาติมาครับแล้วก็ชวนกันมาเรียนอยู่ที่สารคามครับก็นุ้ยเขาจะมาก่อนครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็โทรชวนผมว่ามาไหมก็ประมาณนี้ครับก็มาไปด้วยกันครับเล่นไปเรียนอยู่ที่สารคามครับท่าขอนยางครับ มีอาจารย์ครับบอกว่ามาเล่นตัวชงไหมเพราะว่าตัวเตะมันมีเพื่อนเตะที่ดีกว่าผมพูดง่ายๆว่าดีกว่าผม เขาเตะครบสามารถเตะครบรอบได้เตะสูงด้วยเตะแม่นด้วยครับ ทีนี้ผมก็มีครึ่งรอบมันก็โอกาสมันจะ ทำแต้มมันเพราะว่ามันน้อยครับเพราะว่าถ้าไปเล่นแบบระบบแบบเปิดชงทำอย่างเงี้ยครับ มันก็ผมว่าตัวเตะมันเตะครบรอบมันน่าจะดีกว่าครับก็เลยได้ ผันมาเล่นตัวชงครับ ผมคิดว่าเล่นสไตล์นี้นะครับเอ้ย ทำยังไงว่าเราจะทำแบบกวนคู่ต่อสู้ได้ประมาณนี้ครับหมายถึงว่ากวนครับเล่นให้กวนเขาเสียสมาธิครับ หมายถึงว่าผมก็ต้องเล่นแบบนี้มีเสียงแล้วก็ เล่นแบบมีลื่นมีอะไรบ้างครับจังหวะเขาจะเตะก็จะพูดว่าอะไรบล็อกซ้ายบล็อกขวาบล็อกหลัง จุดเริ่มต้นก็คือผมว่าเอ้ย ทำอันนี้ผมว่ามันดีไหมวะ เราไปทำดู มันสนุกดีไปมันสนุกดีว่ะมันกวนเขาดีว่ะแบบมันเล่นเฮฮาปาร์ตี้ประมาณนี้ครับก็ชอบครับ เหมือนที่ผมบอกครับผมต้องเล่นแบบนี้เล่นสนุกเราไม่กลัวเล่นสนุกมันก็ผ่อนคลายได้เยอะครับหมายถึงว่าการกดดันของเรามันก็จะมีครับทุกคนนักกีฬาบางครั้งเจอเกมสูสีสูสีอย่างเงี้ยเราก็เล่นร้องตะโกนออกมาครับมันจะได้คลายความกดดันออกมาครับ ในการเล่นครับมันเป็นจิตวิทยาด้วยครับของผมเวลาผมเล่นครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามอาจจะเสียสมาธิแบบเต้นแบบอะไรแบบนี้แบบผมก็เป็นคนสนุกครับเต้นไปเลยครับไม่สนใจเลยครับเต้นแบบ ทำให้คู่ต่อสู้อาจจะเสียสมาธิได้ครับ ผมก็ว่ามันผมชอบครับกวนตีนอย่างเงี้ยผมชอบครับ เล่นแล้วมันมันสนุกเฮฮาเลยว่ะทำให้แบบผู้ชมอาจจะหัวเราะบ้างบางจังหวะเหมือนท่าเต้นท่าอะไรประมาณนี้ครับ วัดซาบะขวางนางหลังหยอดวัดซาบะขวางนางหลังหยอดวัดซาบะขวางนางหลังหยอดครับ ที่ผมเจอนะครับพี่ปุ้ยพรชัยครับแกไม่เคยร้องเลยนะครับตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ผมป.5 ป.6 ผมดูแกมาไม่เคยแบบร้องเตะแล้วไม่ค่อยดีใจแต่พอมาเล่นกับผมปีที่แล้ว ผมเพิ่งเคยเห็นแกร้องครั้งแรกตะโกนแบบเสียงดังนะครับแบบมันแกจะแบบผ่อนคลายออกมามันเป็นเกมกดดันนะครับเล่นกัน3เซตกับวันนั้นผมก็แพ้พี่ปุ้ยไปครับก็เขาก็บอกว่าผมอะ ทำให้พรชัยเข้าแก้วอะ ร้องในคนแรกเลย ผมว่ามันเล่นแบบผมมันก็เสน่ห์นะครับเพราะว่ามันจะได้แบบสู้กันสนุกถ้าเล่นแบบเงียบๆเหมือนสนุกมันผมว่ามันสนุกมันแบบมันเงียบเกินไปผมว่ามันไม่มีสีสันถ้าเล่นแบบผมผมว่าผมเล่นมีสีสันอะพูดง่ายมันแบบมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับคนเรา มันก็สนุกครับแต่ที่จริงอะเรารู้กันอยู่แล้วว่านี่รุ่นพี่รุ่นน้องแต่ว่าถ้าในสนามเราก็แบบใส่เต็มข้อครับพูดง่ายว่าเต็มข้อต่างฝ่ายก็ต่างอยากชนะแต่ว่าถ้าออกมา นอกสนามเสร็จแข่งเสร็จอย่างนี้ก็เป็นพี่กันเหมือนเดิมกับพี่กับน้องเหมือนเดิมครับเวลาไปแข่งมันก็มีบ้างกองเชียร์นู่นนี่นั่นก็มีครับ เคยเจอนะครับก็มีแบบด่าครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ควายประมาณนี้ครับที่ผมไปแข่งลีกนะครับที่อำนาจเจริญครับเราก็อย่าเสียสมาธิครับก็อยู่ในเกมพยายามอยู่ในเกมของเราก็มีสมาธิต้องมีสมาธิครับอันดับแรกก็ในใจลึกๆก็แบบหมั่นไส้นะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรครับ คนเรามันก็เหมือนมันมีเหรียญสองด้านนะครับ คนนึงก็ชอบอีกคนนึงก็ไม่ชอบก็มีครับถ้าคนที่ไม่ชอบก็คือไอ้เหี้ยมึงเล่นกวนตีนจังวะถ้ามึงเล่นแถวบ้านกูนะมึงโดนตีนกูแน่ประมาณนี้ครับแล้วคนชอบ โยสุดยอดว่ะพี่ชอบสไตล์เองว่ะเล่นแบบนี้แหละพี่จะเอาไปสอนเด็กอะไรประมาณนี้ครับผมก็ว่าผมอยู่เอาแบบง่ายๆ1 ใน 3อะเพราะส่วนมากไม่มีใครครับ1 ใน 2ในประเทศไทยครับผมคิดว่ายังไม่มีใครครับที่แบบกวนเท่าผมนะยังไม่มีครับ พูดได้ครับผมว่าผมเบอร์หนึ่งนะครับ กวนตีนสุดแล้วครับผมว่า ในสนามนะครับ <laughs> นอกสนามผมว่าก็เป็นคนแบบตลกครับเฮฮาครับชอบหัวเราะชอบแบบสนุกครับไม่ค่อย เครียดพูดง่ายว่าขี้เล่นแกล้งคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเงี้ยครับรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยแกล้งแต่ก็เคารพพี่เขาเหมือนเดิมแต่ว่าก็แกล้งใครประมาณนี้ครับเป็นคนแบบครับ ถ้าปีที่แล้วนะครับ ผมทำอะไรให้ใครไม่พอใจนะครับหรือว่ากวนตีนนะครับปีนี้ผมเอาอีกแน่